เอาละสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่องก๊อตจิโมห้ากินแล้ว ทุกคนเห็นหน้านี้ไหมเนี่ยเนี่ยหน้านี้หน้านี้ ทุกคนอยากรู้หรือเปล่าผมเล่นในไหน ผมเล่นในมือถือครับทุกคน Minecraft Java Edition ซึ่งในตัวโทรศัพท์เนี่ย เวลาเราโหลดมันจะเป็น Bedrock ใช่ไหม ส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นเวอร์ชัน Java เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับ รอมันโหลด อันนี้เวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเล่นด้วย โอ้โห หวานเจี๊ยบสิครับ อ่า อันนี้ก็คือ game mode นะครับ อ่า ผมจะเอาเป็นครีเอทีฟแล้วกัน ใส่ชื่อแล้วก็กดมาตรงคีย์บอร์ดนะครับ กดมาตรงคีย์บอร์ด ถ้าเรากดตรงนี้มันจะไม่ขึ้นแป้นพิมพ์ให้นะครับ เราต้องมากดคำว่าคีย์บอร์ด หลังจากนั้นเราก็ลบชื่อออกเลย เราจะตั้งเป็น K U I โอเค ประมาณนี้แล้วเราก็กด enter ไปได้เลย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ย โอเค พอมันเป็นแบบนี้เลยใช่ไหม นี่ ก็รอมันโหลดไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมา อ่า ตอนนี้ตัวเกมของเราก็กำลังโหลดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห อย่ากลับมาครับของแท้นะครับ ซึ่งระหว่างรอมันโหลดเนี่ย ผมจะรีวิวไปคร่าวๆนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยที่ N I I N V ก็คือเปิดช่องครับของปิดช่องนะครับ E S C ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่า ตรง E S C ตรงนี้เนี่ยเนี่ย ซึ่ง สาม ดี ก็คือมุมมองแบบ สมมติว่าเราเป็นในตาอยู่ใช่ไหม แล้วก็จะ มองด้านหลังได้ คีย์บอร์ดก็คือแป้นพิมพ์นะครับ แชทก็คือคำสั่ง ก็แท็บก็อะไรไม่รู้ ส่วนอันนี้เมาส์นะครับ นี่ปิดเมาส์ ปิดเมาส์ นี่ตรงนี้เลย นี่นี่นี่ ตรงนี้ก็คือบินนะครับ ตรงนี้เดิน ตรงนี้ เดินซ้าย เดินขวาเลยเลยเลย ส่วนนี้ปิดทั้งหมดนะครับ โอเค ตอนนี้เพิ่งโหลดได้แค่สองเปอร์เซ็นต์เอง ทุกคน เดี๋ยวผมกลับมานะครับ ไปเข้าห้องน้ำแป๊บ โอเค ผมกลับมานะเพิ่งโหลดได้แค่สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เอง เออผมเปิดเพลงนะครับ อย่ามาด่าผมนะ เออ ผมโหลด เอ้ย ผมฟังเพลงอยู่ เพลงนี้ฟังกี่ทีก็ไม่เบื่อ โอ้ ตอนไหนจะเข้าให้ผมเนี่ย ผมอยากเล่นแล้ว
ที่เธอมาทำเป็นว่าเธอสนที่จริงเธอเองก็ไม่ได้แค่อะไรด้วยซ้ำ
อืม น่าจะนอกใจทำไมหลอกกันว่าวันวันผมทำแต่งาน กันเชผมไปเข้าห้องน้ำเอ้ย ผมกินข้าวกัน มา
ก็รู้มันเจ็บแต่ยังไม่เข็ดก็เลยต้องลองย้อนถ้าไม่ได้คบเพื่อค่านิยมแล้วเธอจะไปใครๆก็มอง รักกันมากมายแต่ไม่เคยได้คิดว่าเธอจะทำกันแบบนี้และสุดท้ายเธอก็เธอบอกกับมันว่ารักของเราที่จบวันนั้นฉันมันไม่เคยจะดี
อู้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอครับท่านผู้ชม โอเค อย่าลืมไปดูคลิปสอนเล่นเบสบอลผมด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่เบสบอลดิ เบสวันอะไร งั้นผมขอตัดไปภาพตอนที่มันโหลดเสร็จเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องรอดูก่อนว่ามันจะเข้าให้ผมทันไหม เข้านานจริงๆเลยโอ้โห โอเคมันก็ดับไปเรียบร้อย โอเค loading terrain กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ นี่ เอะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ โอ้โห แรกว่ะ แป๊บนึงนะ ทุกคนมันแหลกจริง แป๊บนึงนะครับผมขอไปปรับจีเชียนมาก่อน เออ โอเคทุกคนผมกลับมาแล้วมันแหลกจริงๆเลย งั้น เดี๋ยวผมโซนโหลดเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกก็คือเราออกมานะครับ อ่าปัดแท็บทิ้งลงไป นี่ให้เราแบบ ที่ Play Store นะครับ มาตรงนี้ พิมพ์คำว่า โท จา B นะครับ L A U N C H E R นะครับ นี่ มันก็จะเป็นอันนี้ โอ้ยเด้งออก นี่นี่นี่อันนี้นะครับ นี่นี่นี่ นี่ กดติดตั้งนะครับ พอติดตั้งแล้ว ก็กดเปิดเลย โอเค อันดับแรกนะคะ วิธีสมัคร แล้วก็กดมาตรงบัญชีนะครับ เดี๋ยว เนี่ยพอเราเปิดเปิดมาตรงนี้ได้ไหมมันจะมี อันนี้นะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อไป M ใส่ชื่อบลาบลาบลาลงไปนะครับ โอ้ย ไปซะ โอเคเราก็จะล็อกอินนะครับ เนี่ย พอเราล็อกอินแล้วนะครับ ให้เรามากดตรงนี้ แล้วก็กดสร้างโปรไฟล์ แล้วก็กดสร้างโปรไฟล์ Option เราจะเลือกเวอร์ชันอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมคงเป็น เวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด มันไม่ไหวอะ ต้องเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหก นะครับ จี หก นะครับ จะไม่เลือกตามผมก็ได้นะ โอเค แล้วก็กำลังดำเนิน งานไม่มีงานกำลังดำเนิน เดี๋ยวผมขอเงียบแป๊บนึงนะไปเข้าห้องน้ำ
ไม่เคยให้มันต้องตามตัว
มันก็จะ ผู้ชม แล้วมันก็จะเด้งออก ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเราก็กดมาตรงนี้ กดตรงนี้ โอ้โห นี่ พอเราได้มาหน้านี้เราจะมา เราก็กดตรงนี้ นี่ มันก็จะขึ้นไฟล์แบบนี้ เป็น หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย กดคำว่าเล่น โอเค เว้ย จะถูกฉันไปฉันสนใจ บอกรักกันมันด้วยมันสนไป จริงๆไม่ทำงานก็สนใจ จริงๆตัวเองก็ไม่ได้แคร์อะไรด้วยซ้ำไป
เอาสอง
เอาเงินสามสิบบาทตรงนั้นไปให้
ในตามสิบบาท
น่ะวันอยู่ตรงนั้นนะ
เจ็ดสิบบาท
ฮะ
เจ็ดสิบ
สามสิบไม่ใช่
ไม่มีเจ็ดสิบก็ให้ไปยี่สิบอยู่นี่ห้า
เอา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 มาสิบบาทเอาเอาสิบบาท
โอ้ตามที่
แล้วก็ โอเค แล้วก็รอมันเข้านะครับ มันนานเจงเจงเลย โอเค ผมขอตัดภาพไปตอนที่มันเข้าเสร็จเลยแล้วกัน บอกกันว่าอีกหน่อยข้างนอกใจ ตอนนี้ก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็ โมแจงก็รอมันเข้าไป โมแจงสตูดิโอ คลอมจริงไหมจริงเดินลองมอง ก็รู้มันเจ็บไม่อยากจะเห็นกันเลยต้องลองยาถ้าไปไม่ครบจะจาไม่ยบจะไม่ไม่มอง อยากแต่เธอเธอไม่พิจารณาว่าเธอเดินทำกันแบบนี้ เธอเก่าเธอบอกกับเรา มันไม่ก็ใช่ ขอตัดแป๊บนึงนะครับฮะ โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็กด Single Player ไปเอ้ยผมเอาเมาส์มาเลยก่อน เราจะเอาแบบไหนนะครับผมก็จะ craft new world โอเคแล้วก็เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็กดคีย์บอร์ดไป โอเค โอเคเราก็จะ เขียนห้าม มอง เออไม่ใช่ไม่ใช่ ห้ามมองหมอยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้ามมอง นี้ สี ดำ เออ หรือห้ามมองสีดำนะครับ แล้วก็กด enter ไปมันก็จะเข้าประมาณนี้นะครับ เขาอ่านมาสิบนาทีกว่าๆแล้วนะเนี่ยเอ้ยเอ้ยไม่สิบนาทีสิบวิสิบเอ็ดวิสิบสองวิ โอเคก็รอมันเข้าไปนะครับอันนี้น่าจะเข้าไม่นานแหละ มาแกจะทำเธอคิดว่าเธอจะทำกันแบบนี้แต่สุดท้ายเธอก็เธอบอกกับเราว่าของเรามันมันไม่ค่อยจะดีแล้วเขาตรัสไปตอนที่เข้าเสร็จเลยลักกันนะครับ เข้าเร็วนะนี่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก ปลอมจริงไม่จริงเธอลองมอง ก็รู้ว่าเจ็บไม่ยังไม่เคล็ดกันเลยต้องลองยอดเธอไปได้พบด้วยจาไม่รบแต่ใครทำไมเขายังมอง จะจะแต่เธอเธอเคยคิดว่าเธอจะทำกันแบบนี้และสุดท้ายเธอก็ ออกไปไกลๆที่แม่งโทรศัพท์เนี่ย โอเคเราก็เข้ามาแล้ว หวังว่ากูจะไม่แหลกนะ โอ้ย โฆษณามากันอีกแล้วโอ้ย คอยชีฟังเพลงคอยก็บ่ได้ฟัง โอเค น่าจะไม่ค่อยแหลกมาก ไม่ค่อยแหลกมากอะไรล่ะโคตรแหลกเลย
เธอสร้างปีศาจเธอคนอยู่คนเดียวดีกว่า ที่แลกกันมาช่วงเวลาที่แสนมีค่า ไม่รักกันแล้วไม่แค่กันแล้วทำไมไม่บอกกันมาหน่อยก็นอกใจทำไมมาหลอกกันวะวันวันผมทำแต่งานวนอยู่กับดอกกัญชาวีดเพื่อจะลืมแต่เธอนั้นความรักมา
ได้ทำไมขยับไม่ได้ เอ่อ
ก็รู้มันเจ็บแต่ยังไม่เข็ดก็เลยต้องลองย้อนถ้าไม่ได้คบเพื่อค่านิยมและเธอจะไป
เออแล้วก็กดออกจากการแก้ไข อ๋อแล้วก็โอเคในที่สุดก็ขยับได้แล้วแต่เมาส์มันเล่นไม่ได้อะทำไม เอ่อทำไมเมาส์มันถึงเล่นไม่ได้อะ โอเคเราเราเนี่ยเรา มันเป็นแบบนี้เลย เราอยู่ในไบโอมทะเลทรายนะครับ โคตรแปลกเลยไบโอมทะเลทราย โอเค โอเค นี่นี่นี่ คือ เครื่องผมแรมสี่เอง โคตรแหลกเลย โอ้ แหลกจัด แป๊บนึงนะครับ ขอไปแก้ไขแป๊บนึงว่าสวยวันที่ป้าม ไม่บอก ว่าเธอยังไง ไม่รู้ ไม่ได้กันจะจะจะ ไม่ได้บอกเธอ ว่าจะบอกเธอจะไม่ได้ โอเค ตรงนี้ก็คือวางบล็อกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือกดบล็อก หรือเราจะกดค้างก็ได้ โอเค ผมก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับ รู้สึกว่ามันแหลกมากเลย บายนะครับ